การ์ตูน Lovely Sakura ตอนลิขิตรักซ่อนปมร้าย อี พี ที่แปด น้องเกลพี่ได้ยินว่าเกิดเหตุการณ์แปลกๆแถวบ้านน้องเหรอจ๊ะสรุปว่าเป็นฝีมือคนหรืออะไรยังไม่รู้แน่ชัดเลยค่ะนี่เดี๋ยวเกลก็ต้องรีบกลับบ้านแล้วเป็นห่วงคุณแม่บุตรน่ะ ได้เข้ามาเป็นพนักงานที่นี่คนหนึ่งก็ถือว่าผ่านด่านแรกแล้วหน้าที่ที่เหลือของเราก็คือทำให้มันตายใจ ทันทีที่มันไว้ใจเรามันต้องส่งเราไปดูงานที่โรงเพาะชำกลางเกาะแน่ๆ
เฮ้ยง่วงจัง คืนนี้เป็นคืนเดือนมืด คงไม่มีใครเห็นหรอกมั้งว่าเราจะแอบอู้งานสักหน่อยนะ เฮ้ยทำไมรถโคลงแบบเนี้ย ตัวอะไรมาเกาะอยู่บนข้างหลังรถ นายครับ คนงานที่เกี่ยวข้องกับเกาะเพาะชำมันขวัญหนีดีฟอสติแตกไปแล้วครับ
โอ้ยโถเว้ยตัวอะไรวะที่มันมาทำร้ายไอ้ประสิทธิ์ชัยแถมวัตถุดิบของฉันก็ยังหายไปอีกด้วย
ก็นั่นแหละครับนาย พวกมันเชื่อกันว่านารีผลน่ะมาเอาคืน
พวกแกมันก็ขี้ขลาดไม่ต่างจากมันหรอกหยุดพูดจาเหลวไหลสักที
แต่ผมว่าจริงนะครับนาย มันแค้น มันก็เลย
นายพอเถอะครับ ไอ้จั่วน่ะ มันก็ปากพล่อยแบบนี้ล่ะ
จะไม่ให้ฉันเครียดได้ยังไงคนงานที่ไว้ใจได้น้อยลงไปทุกทีซ้ำร้ายพวกแกก็ยังขี้ขลาดตาขาว
คุณศิรวิทย์ครับอย่าซีเรียสไปเลยอย่างน้อยผมก็ไม่ขวัญอ่อนเหมือนกับไอ้พวกนี้หรอก
<laughs> มันต้องอย่างนี้ถ้าให้ฉันเดาแกอาสาจะไปที่เกาะสินะ
ครับคุณเองก็เคยเห็นฝีไม้ลายมือผมมาแล้วอ่ะถ้าจะกรุณาส่งผมไปประจำการที่นั่นสิครับ
<laughs> มันก็ได้อยู่หรอกแต่ตลอดเวลาที่อยู่ที่นั่นน่ะแกห้ามพกอุปกรณ์สื่อสารตกลงไหมล่ะ
เออครับโอเคไม่มีปัญหา
ดีนายบริพัตร
ไม่มีอุปกรณ์สื่อสารติดตัวมา โอเค ผ่าน โชคดีแล้วนะเว้ยไอ้หน้าอ่อน ใครมาอยู่ที่เนี่ย เงินเดือนหลักแสนทั้งนั้น
รอบคอบไม่เบาแฮะถึงไม่ยอมให้เราพกโทรศัพท์หรืออะไรมาด้วยเลยไอ้ศิรวิทย์เพราะชื่อเสียงเงินทองความโลภแกถึงได้เบียดเบียนสิ่งมีชีวิตที่เขาก็อยู่ของเขา แต่เสียใจด้วยนะลูกน้องแกก็ยังโง่กันอยู่ดีที่ไม่ได้ใส่ใจปากกาแท่งนี้เลย คุณพ่อครับมันมีจริงๆผมเห็นเต็มสองตาแล้ว อดทนอีกสักหน่อยนะตลอดเวลาที่ฉันอยู่ที่เนี่ยฉันจะช่วยเท่าที่ทำได้ อะไรนะคะคุณแม่บุตรนี่นายบริพัตรกับเพื่อนเขาขัดผลประโยชน์กันเขาเลยไปอยู่ฝ่ายคุณศิรวิทย์เหรอคะ
ตายจริง ฉันเข้าใจแล้วเกลว่าทำไมเธอไม่ชอบเขาอ่ะ เงินนี่มันซื้อตัวได้ขนาดนี้เชียวเหรอ
เรื่องนั้นไม่เท่าไหร่หนูแหวนที่พีคกว่านั้นน่ะก็คือหมอเนี่ยเขาเชื่อว่าครีมของคุณศิรวิทย์มีส่วนผสมจากนารีผล
ได้ยินมาจากเกลเหมือนกันนะคะ เขางมงายอะไรแปลกๆนะคะคุณแม่
ฉันรู้นะว่าคุณกับเพื่อนน่ะ acting นี่สินะที่คุณมาลาฉันชั่วคราวฉันจะยังไม่บอกใครก็แล้วกัน
แย่จริง อยู่ๆฟ้าก็ครึ้มขึ้นมา กลับก่อนนะคะคุณแม่ กลับก่อนนะยายเกล ช่วงเนี้ยมีข่าวฆาตกรแปลกๆอยู่ด้วย
ดีมากไอ้บอลอุปกรณ์นักสืบที่ฉันทุ่มทุนให้ไปคราวเนี้ยเจ๋งไม่เบาเลยได้มาทั้งภาพแล้วก็คลิปวิดีโอ จะห่วงก็แต่แพมทำไมผมติดต่อคุณไม่ได้เลยป่านนี้คุณเป็นยังไงบ้าง
อ่ะหมดเวลางานแล้วแยกย้ายกลับบ้านอยู่ต่อก็ไม่ได้โอทีนะ
รับทราบครับหัวหน้า
พี่คะพี่ขามองมาทางนี้หน่อยสิตรงเนี้ยมีของสวยๆงามๆนะคะ
ว้าวน้องหุ่นแบบเนี้ยสเปคพี่เลย
มาสิคะพี่ น้ำเย็น น่าลงมาเล่นจะตาย
ใช่ค่ะพี่น่าลงมาเล่นจะตาย
นี่เจ๊คุณศิรวิทย์เขาอยู่ที่นี่หรือเปล่า
อุ๊ยตายจริงเมียเก็บเอ้ยพรีเซนเตอร์ใหม่ของท่านประธานท่านประธานไม่อยู่ที่นี่หรอกค่ะ
นี่แก ปากดีนักนะ
แหมหัวจะปวดค่ะมีชะนีเข้ามาได้ยังไงตรงนี้ก็ไม่ใช่สวนสัตว์
แก แกหลอกด่าฉันใช่ไหมหลอกด่าว่าฉันร้องเรียกหา เอ๊ะ อะไรกันน่ะ
เสียงมาจากด้านหลังเจ้าพวกนั้นเป็นอะไรไป คุณพระช่วยหรือว่าฆาตกรนั่นนพดลใครทำแก
นะนารีพผล
นารีผลงั้นเหรอ งั้นที่คุณนิกกับบอลบอก นี่พวกคุณจะมานั่งดื่มกันอย่างสบายใจไม่ได้นะ ไม่สะทกสะท้านบ้างเหรอ กับข่าวลือที่มีนารีผลออกมาอาละวาดอ่ะ มันมาจากคุณใช่ไหมคุณศิรวิทย์
<laughs> บอกเขาทีบุษริน มันมีจริงไหมนารีผลน่ะ
มีสิ ก็มันสกัดอยู่ในผลิตภัณฑ์ของคุณไง
<laughs> นี่ฉันเมาหรือว่าคุณเมากันแน่คะคุณแพม
เฮ้ยไอ้หนุ่มไม่ไปเลือกเอาสักคนเหรอวะ ก่อนจะเก็บเกี่ยวเนี่ย ถือว่าเป็นกำไรพวกเราเลยนะเว้ย
ผมขอผ่านนะพี่ ผมมีคนที่ชอบแล้วก็เลยไม่อยากยุ่ง เพราะแบบนี้นี่เอง วันนั้นที่นารีผลเห็นไอ้หมอนั่นน่ะ ถึงได้สังหารแบบไม่ลังเลเลย
เอ้าปล่อยมันไว้พวกเราให้มันทำตัวเป็นคนดีไป ไอ้โง่เอ้ย
เอาล่ะ เป็นไปตามแผน นี่โชคดีนะ ที่เรามอมเหล้าพวกมันเอาไว้อะฉันต้องปิดจ็อบเรื่องนี้ให้ไวที่สุด ไม่อย่างนั้นมันจับได้แน่ ถ้าหากคุณเคยเจอเนี่ย ให้สัมภาษณ์ได้เลยค่ะ ว่าลักษณะพิเศษของมันเป็นยังไง
ครับ เหมือนมนุษย์ผู้หญิงทุกอย่าง แต่มีขั้วกลางศีรษะ ระหว่างที่มันกำลังจู่โจมผม ผมใช้มีดทำครัว ก็เลยรู้ว่ามันมีเลือดสีเขียว
ฮะ แบบนี้ที่ฟองเห็นวันนั้นก็
น้องอองฟองเคยเจอเหรอจ๊ะ
เห็นห่างๆนะคะ เป็นห่วงก็แต่พี่บอลติดต่อไม่ได้เลยอะ
นั่นสิ รายนั้นทำตัวอย่างกับไปออกรบแน่ สรุปประเด็นข่าวยังไม่แน่ใจว่าสิ่งมีชีวิตนี้คืออะไร แต่ไม่แน่มันอาจจะปะปนอยู่กับพวกเราต้องระวังตัวกันนะคะ
เฮ้ยพวกแกรอฉันด้วยสิโถไอเราก็วิ่งรั้งท้ายอยู่คนเดียวอะเอ้าแล้วนั่นเด็กใหม่หรือไงอะเขาหกล้มเหรอ ละเลือดสีเขียว เธอปะเป็น ไม่นะ อาจารย์คะ อาจารย์ช่วยหันมาทางนี้หน่อยค่ะ
ตอนนี้เรื่องราวกำลังเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เหลืออีก สี่ อี พี เท่านั้นสำหรับเรื่องนี้ สำหรับ เอฟ ซี ใหม่สามารถดูย้อนหลังได้ใน playlist ของช่องเลย และอย่าลืม support พี่แตงกวาด้วยการ Subscribe และกระดิ่งช่องให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ